นี่พวกเธอ ถ้าเกิดมีคนมาจีบพวกเธอ พวกเธอชอบคนแบบไหนเหรอ
ฉันเหรอ คงชอบคนสายเปย์อะเน้นรวยไว้ก่อน
ฉันเหรอ ก็คงหล่อๆอะอย่างอื่นไว้ทีหลัง แล้วแกล่ะไอซ์
ก็คงชอบคนเอาใจใส่ รู้ทุกอย่าง เวลาเหงาก็ร้องเพลงให้ฟัง เวลาร้อนก็ซื้อน้ำมาให้แบบเนี้ย
มึงดูรุ่นพี่คนนั้นสิ เขาแอบมองมึงหรือเปล่า
ได้ข่าวว่าพี่เขาชอบผู้หญิงนะ กูว่าเขาชอบมึงแน่
มึงจะบ้าเหรอ ดูดีๆ เขาไม่ได้มองมาที่กู
ๆ กูว่าเขามองมาที่มึงว่ะไอ้
เฮ้ย ไม่ไหวหรอก ขนลุก กูไม่ชอบผู้หญิงอะ
ไม่ลองไม่รู้นะไอซ์ว่าดีหรือไม่ดี
อ่ะ พี่ซื้อน้ำมาให้ พี่ขอนั่งด้วยได้ไหม
กูไปก่อนนะ
งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะคะ พวกแกกลับบ้านกัน
ปะปะกลับบ้านกัน
เดี๋ยว
อะไร
ยังไม่ถึงเวลา
เวลาอะไรของแก
ใช่ ก็นี่แหละเวลากลับบ้าน
เออนา นั่งก่อน ปะกลับบ้านกัน
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ใจเย็นก่อน พี่แค่เอาผ้าเช็ดหน้ามาให้นะ
ไอ้รอด้วย
ทำไมไอ้เป็นคนอย่างนี้วะ ไหนบอกว่าจะไปกับเราไง เราเตรียมจองตั๋วไว้แล้ว อยู่ๆมาปฏิเสธกันแบบเนี้ย เราเสียหายนะเว้ย
เราขอโทษนะ คือเราไม่อยากไปแล้วอ่ะ
โห ยิงว่ะ นี่คิดว่าตัวเองสวยมากมั้ง
ขอโทษนะ ผู้หญิงเขาไม่สนใจ ก็ไม่ต้องไปบังคับเขาสิ เป็นผู้ชายควรจะสุภาพกับผู้หญิงมากกว่านี้หน่อยนะ
แล้วมึงเป็นใครวะ มาเสือกอะไรด้วย
ก็ไอเป็นแฟนฉันไงล่ะ แล้วค่าตั๋วเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง
350 ถ้าจ่ายมาก็จบ
โอเค งั้นเดี๋ยวโอนให้ โอเค เรียบร้อยแล้ว
โอเค ที่หลังก็อย่าไปรับปากใครเขาเวลา ถ้าทำไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนน้องไอซ์350 บาท พี่ไม่ให้ฟรีนะ
เออเดี๋ยวมีแล้วจะคืนให้ก็ได้ ปล่อยมือได้แล้ว
ไม่ได้พี่จะเอาตอนนี้
จะบ้าเหรอ จะไปหาที่ไหนมาให้ทัน แม่ให้เงินมาโรงเรียนวันละ50 บาทเอง รอสัก3-4 วันไม่ได้เหรอ
เอางี้ พี่ก็ไม่ใช่คนใจร้าย ถ้าไอซ์หอมแก้มพี่ พี่จะยกหนี้ทั้งหมดให้เลย อืม
จะบ้าเหรอ โรคจิต
แหมไม่กวางน้อยของพี่สงสัยจะเขิน
ถ้างั้นหลังเลิกเรียนวันนี้เจอกันนะ
อ้าวทำไมหรอ จะบอกรักเหรอ
เปล่าเปล่าจะใช้หนี้
พี่มาแล้วนะ ว่าไง จะใช้หนี้พี่ยังไงเหรอ แม่กวางน้อยของพี่
เข้ามาใกล้ๆสิ ใช้หนี้แล้วนะคะ ใครกันแน่ที่เป็นกวาง
พี่ซื้อน้ำมาให้ พี่ขอนั่งด้วยได้ไหม
พวกแกกลับบ้านกัน
ปะปะกลับบ้านกัน
เดี๋ยว อะไร ยังไม่ถึงเวลา
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ใจเย็นก่อน พี่แค่เอาผ้าเช็ดหน้ามาให้นะ
มันจะได้เหรือวะไอซ์
ได้ดิ งานเนี้ยไม่ฟรีนะเว้ย แต่ถ้าสำเร็จอ่ะฉันจะจ่ายคืนให้หนักๆเลย
ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวจัดให้ โอเค ที่หลังก็อย่าไปรับปากให้เขาเวลา ถ้าทำไม่ได้
แหมไม่กวางน้อยของพี่สงสัยจะเขิน
ใครกันแน่ที่เป็นกวาง